สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคสู้บอสมาริสก้นบึ้งแห่งรัตติกาล แมงกะพรุนม่วง มาริส Phantom of the Night Everdark สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ บอสมาริสจะทำ damage กายภาพประเภทมาตรฐานก็คือ standard และธาตุพลังเวท magic แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมันก็คือจะทำสถานะประเภท sleep ก็คือหลับนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือหาของต้านหลับและต้านพลังเวท ของต้านหลับในเกมจะมีอยู่ สาม ประเภท ที่พอหาได้ก็คือ หนึ่ง เครื่องราง สอง passive จากอาวุธ สาม ยาต้านหลับซึ่งหาง่ายที่สุด อันดับแรกที่เป็นเครื่องราง เราจะต้องเพิ่มค่าสมาธิ เครื่องรางเขาประดับสมาธิ และอีกอันนึงที่จะเพิ่มค่าสมาธิให้เราจะเป็นเครื่องรางประดับคอสีด่าง ต่อมาอันที่สอง passive จากอาวุธ ตัว passive อาวุธช่องที่สองมันจะเขียนว่าเพิ่มต้านสถานะหลับ อันนี้ต้องยอมรับว่าหาค่อนข้างยาก และ สาม อันนี้คือหาง่ายที่สุด ยาต้านสถานะหลับเราจะหาได้จากสองแหล่งก็คือซากปรักหักพังหลับที่มีบอสเป็นหมี หรือ สอง ซากปรักหักพังสายฟ้าที่มีบอสเป็นอสูรฟารุมสายฟ้า กินทีละเม็ดมันจะเพิ่มค่าต้านทานให้เรา passive อื่นๆที่จะแนะนำก็คือ passive ต้านพลังเวท หรือ damage ประเภทเวทมนต์ magic ก็จะมีประเภทที่เป็นเครื่องราง เครื่องรางโล่ มังกรเวท อีกอันหนึ่งที่อยากให้หาเลยก็คือ โล่อาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ หรือ passive อาณาเขตศักดิ์สิทธิ์เพิ่ม เอช พี ให้เราตอน เอช พี ลด มันจะเหมือนคล้ายๆวงเวทฮิลที่อยู่บนพื้น มันจะค่อยๆเพิ่มทีละนิด และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้มีก็คือหินอุ่น สำหรับเทคนิคของเราจะยืนชนบอส ไม่ต้องไปวิ่งตามบอสให้เหนื่อย ถ้าเลือกตัวละครที่มี เอช พี เยอะๆอย่างพี่นก ก็จะยืนแช่โดนรับ damage บอสได้ เพราะว่าขณะใช้ skill อาวุธ damage ที่เราโดนจะลดลง หลังจากเอาชนะบอสใน phase หนึ่งแล้ว บอสจะ drop อาวุธเริ่มต้นของอาชีพนั้นๆให้ เป็นอาวุธบวกสาม หลังจากเอาชนะบอส phase หนึ่งแล้ว บอสจะ drop อาวุธบวกสามที่เป็นอาวุธเฉพาะของอาชีพนั้นๆให้ ที่มี Ash of War ทุกอันเหมือนกันก็คือเจ้าแห่งพายุ มันคือ Storm Ruler ที่เราใช้สู้กับยอมใน Dark Souls สามนั่นแหละ ใช่
เดี๋ยวนะสีทอง drop ขวานทรชน หยิบมาเลยเหรอ
หยิบ แล้วชาร์จรอเลย Storm Ruler
ปลดปล่อยหรือกดโจมตี
ฮะ
โอ้ซีโฟเฮ้ย
กดชาร์จไว้ชาร์จไว้มันจะนี่
มันใส่ ที่จะบอกว่าเกมนี้จำเป็นต้องใช้แบบหินอุ่นด้วยผมก็เลยไม่ได้หยิบมา โอ้
เดี๋ยวเราของคนอื่นค่อยจัดการ
มันเอาอะไรมา
ถ้ากดชาร์จไว้มันจะเหมือนกับตั้งรับอะ
หินอุ่นอยู่ไหนวะ
โดดไหมไม่โดด
หมดอายุ
แกเห็นลูกกลมๆกันปะ เข้ามา
ฮะ
ยิงไป เล็งลูกกลมๆแล้วชาร์จไป
หินไผ่ อุ้ยอย่า โอ้ ไม่ได้กินยานะเกี่ยวแล้วแก้ โอเคขอยอมรับบอสตัวนี้มันมีให้ลุ้นบ้าง ไม่ได้น่าเบื่อซะทีเดียว
ใช้ skill พี่มันก็ไม่ได้ ปัด
ปัดป้องอ่ะนะ
ไอ้นั่น ใช่ ไม่ไม่ได้ ไม่งั้น
เอา
ผิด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 
ฮีโร่ของฉันทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ
สวย เหลือยาตั้งเจ็ดขวด เทคนิควันนี้ที่เราจะมีก็มีแค่นี้นะสำหรับเราค่อนข้างชอบบอสตัวนี้เพราะเป็นบอสที่ค่อนข้างหักหลังความเคยชินเดิมๆ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ